ชุดหนึ่งชุดหนึ่ง
ในสต็อกประมาณเกือบสองแสน
ครับครับ ได้ได้
และเดือนนี้เราก็จะมามาสักชุดหนึ่ง เอ๊ะมามาทุกช่องมาครบยัง
อ๋อเขาเนี่ยฮะทยอยน้องเขาทยอยกันมา
อืม
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
หรือยังไง อาจจะไม่มีแถลงข่าวแต่ว่ายื่นก็มอบกันตรงหน้าหน้าหน้าตรงนี้
ครับ
อย่างนั้นเดี๋ยว
โอเคย้อนไปแล้วนะ
ทุกสมาคม ได้ได้ เชิญเชิญ
ค้างไว้ก่อนครับค้างอ่าค้างไว้ก่อนครับ
ห้าองค์กรนะ
เราส่งไลน์
ครับครับตรงนี้ก่อนครับ ก็มีการแทรกแซงแล้วก็มีกฎหมายมาออกในสภามากมายแต่ของพุทธเราเนี่ยกับกฎหมายเนี่ยในรัฐธรรมนูญเนี่ยมีน้อย เราต้องบรรจุประจำชาติไว้เพื่อเป็นเพื่อความมั่นคงของศาสนาพุทธเรา
ก็เดี๋ยวจะรับไป อาทิตย์หน้านี่จะไปคุยอาทิตย์ไปคุย ก็จะเอาทุกประเด็นไปไปหารือกันครับ
รบกวนว่าอาจารย์ไม่อ่านเพราะเราได้คัดเก็บยอดทั้งนั้น
ได้
มาฝากพระอาจารย์
ได้ รับมาครับแล้วก็ยื่นให้ที่ประชุม นะครับ
อาจารย์รับรับ
ได้ได้ได้ขออนุญาต ได้ได้
อ๋อขอขอแสงขอแสงขอแสงเลย
พี่พี่ยังไงต้องขอบพระคุณมากครับเดี๋ยวต้องมีการ
เดี๋ยวต้องคุยที
ได้ได้ขอบคุณครับ
เออ ไม่ใช่เดี๋ยวพี่ให้ออกสื่อไปเดี๋ยวค่อยแจก ถามตอบออกสื่อไป อ้าวมัวแต่ไปแจกเขาไม่ได้ อ่ะแล้วไม่พูดออกจากก่อนนี่
วันนี้